งานสวย ลุกไม่ได้ ในเต็นท์ โอ้โหนี่สวยมาก เขาเลยกั้น barrier เป็นภูเขา มีจะเป็นวิวแบบ รอบเลยครับรอบเลยภูเขา เขาล้อมรอบบรรยากาศสวยงามมากนะครับ ใครมาตอนนี้ก็สบายหน่อยนะครับไม่ค่อยมีคน สวยมาก
ผมอ่ะ
คือ background มันสวยมากเลยอะเหมือนภาพวาดเลยเนาะ เนาะดูด้านหลังดิ งานโคม
เออ
เขาเรียกอะไรโคมล้านดวงเหรอ
จริงจริง
แสดงงานถ้าเป็นวันพระใหญ่น่าจะมีคนมาเนาะ
ที่นี่เขาเคร่ง
งาน
ตัวบาทเนี่ย
รอยพระพุทธบาทเหรอ แล้วตรงนี้รางนี้เขาทำอ๋อน้ำที่รอยพระพุทธบาท
โอ้สวย
อ๋อตรงนี้ที่ไว้ ร่างสังขารกายสังขารเขาเนาะ
อืม
พระครูบาขาวปีนะ
น่าจะอัฐิอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้เนาะของครูบาเจ้า
นะ พระประธานทรงแปลกเนาะปางแปลกมากเลย ไม่เคยเห็นปางอย่างนี้นะ โอ้โห
ก็จำลองจากทางแบบปางปาง
มีรายละเอียด อ๋อ
ไปกัน
พระครูบาขาว
แค่นี้แหละ
พระครูบาขาวปีนะครับอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง หน้ารถเลยนะครับวันนี้หน้ารถหน้ารถเราจอดตรงข้างหน้าเลยไป ลืม ลืมผ้าปิดปาก ลืมผ้าปิดปาก เดี๋ยวเราไปกราบไหว้บูชาของกับพระ ครูบา อ๋อไม่ไม่เอาดอกไม้ธูปเทียนเหรอเฮ้ย
ลืมลืม คือสาวบาทของเขา
อันนี้อันนี้
อืม ยี่สิบบาท แล้วก็เอาให้เขาเราไปเนี่ย แล้วก็จะให้เขา ว่าจะไปให้กี่บาทสี่ยี่สิบหรือสี่สิบ
ยี่สิบ ให้โจให้โจใส่ปะล่ะ
ของใครของมัน
เนี่ย อืมวันนี้วันนี้ก็คนน้อยอีกแล้วเนาะ เนี่ยทำไมเขาห้อยร่ม ทำไมเขาห้อยร่ม
เขากลัวร้อน
แขวนแขวนเนาะเขาเรียกแขวนร่ม
นี่เขาจุดธูปตรงนี้
พระครูบาเจ้าขาวปี พระครูบาเจ้าขาวปี
เอาเลย
เอาลงเงินกันจับไว้ จับไว้อะ ให้ลูกจับไว้ค่ะ เป็นลูกเขียนให้พ่อหรือยังอ่ะ ให้พ่อหรือยัง ว้าวหลับ นกฉลาดเลย ได้ตัวต้องไปจุดไอ้ที่เทียนเนี่ย ตัวต้องจุดเทียนเนี่ย
ไปเช็คนี้
เทียนก่อน เทียน
หนังกันหนกูกูกูอ่ะ
ตั้งไว้นู่นนี่จะได้มาอยู่ใกล้ๆกัน
จุดเทียนก็ยังต้องอยู่ใกล้กันห้าแสนแน่ แข่งว่า
มันก็ว่าเราได้เหรอ
น้องเป็นอย่างนี้อ่ะ แต่ดี เทียนท่าน จะไปเอาใกล้จะไปเอาใกล้เอาเทียนเทียนทุกอย่างตัว ใกล้เทียน แต่ดับ ไหว้พระก็จะเอาแค่สามดอกจ้ะ ไอ้เราเอาแค่สองแล้วก็ไปเอาแตงที่น้องน้องค่ะหนึ่งดอก ไปค่ะ มันอีกแค่นี้ว่ากูแบบ
ไหนไปทางไหนต่อ ด้านหลังนี่เหรอ วิหารเวียงแก้วพระสัจจะ
ดึงไปเลย
อืมเขานำ
นี่มา
อ๋อตรงนี้ที่ไว้ ร่างสังขารกายสังขารเขาเนาะ
อืม
พระครูบาขาวปีนะ
ใช่
เอาแล้วอย่างนี้เขามี เขามีงานไหนวะ ที่พี่หนานมา
อืม วันที่สอง สามมีนา
เป็นไงบ้าง
อืม
เคยมาเคยไม่คนสำหรับคนที่ไม่เคยมาก็จะเป็น
ไม่เคย
แบบว่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็ธรรมะ คือเขาจะจัดสรรเลยที่นี่คนจะ ศรัทธามาก จริงๆเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับสาม สามมีนานี้เขาก็จะมีการเปลี่ยนภาพครูบาขาวปี ทุกปี วันที่สามมีนา
อ๋อ
มาดูกันได้
อ๋ออีกไม่กี่เดือนแล้วนี่
ใช่อีกไม่กี่เดือน
อือฮึ
เนี่ยครับจะดูบรรยากาศนี้ครับดู จัดงานตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสี่มีนา
ทุกปีนะ
ใช่ จะเป็นประเพณีเปลี่ยนผ้าครูบาเจ้าขาวปี
คนก็จะมาเยอะนะครับ
เยอะเยอะศรัทธาคือทั่วทั้งลี้หรือว่าในละแวกลำพูนเชียงใหม่ มาหมด
ป่ะเดี๋ยวขึ้นต่อ ขึ้นเปล่า
ไม่มีขึ้นแล้ว
<laughs> ขึ้นเปล่า
แค่นี้ก็อิ่มใจแล้ว
นี่ดอยผาหนามเนี่ย ขึ้นหน้าเนี่ยดอยผาหนาม เนาะ ไม่ขึ้นเหรอตกลง
ไป
เนาะ ขึ้นเปล่า
ไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่ง
อืมอืม
ที่ จะทำเหมือนกัน และเลือกสวยเหมือนกัน
เฮ้ยตะกี้ตะกี้ตะกี้เป็นพระครูบาอะไรอ่ะที่ ที่พุทธบาทห้วยต้มอ่ะ
ครูบาเจ้าอ๋อ ครูบาวง
ศรีวงศา
ครูบาวง
อ๋อครูบาวง
อันนี้ครูบาขาวปี
ครูบาขาวปีแล้วอีกองค์หนึ่ง
คือครูบาวงกับครูบาขาวปีเป็นลูก
อ๋อครูบาไหน
ลูกศิษย์ ของครูบาเจ้าขาวปีเอ้ยครูบา
อ๋อ ครูบาศรีวิชัย
ครูบาศรีวิชัยพูดผิด
พระครูบาศรีวิชัยเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปที่นั่น กัน ไปเถอะไปเถอะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อะไร
ยี่สิบห้าธันวานี่
ที่ไหน
เออ
ที่ไหนตามมาที่
อี้นะกะอี้อี้นะกะจะชาร์จไหมเนี่ย
ครับครับเดี๋ยวจะไปปิดกล้องก่อน อ่าสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมรับชมมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากรบกวนรับชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ
แล้วแล้วอะไรอีก
แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เดินทางกันต่อนะครับ แล้วรับชม
ไม่ไม่แล้วอะไรอีก
อ๋ออย่าลืมฝากเอ๊ะ อย่าลืมฝากกดไลค์เอ้ยกดแชร์เอ้ยกดกดติดตามด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม subscribe ที่
ดู
YangJam Channel นะครับ เข้ามาดูที่ YouTube ได้ครับ มีคลิปตลอดเวลา แล้วก็มีที่เที่ยว แล้วก็วัดวาอารามเพียบ ถ้าสมมติว่าใครสายมูนี่มาเลยนะครับ ไปครับ เราจะไปที่อื่นกันต่อ
ครับขอบ